ห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยนะครับตำรวจได้รับแจ้งบอกว่ามีรถแท็กซี่คันหนึ่งเนี่ยจอดติดไฟแดงอยู่แล้วก็มีคนร้าย ขับรถจักรยานยนต์ตามมาประกบยิงจนเป็นเหตุให้ผู้โดยสารในรถเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บอีกสองรายนะครับ คนที่เสียชีวิตเนี่ยคือนายจักรพันธ์แดงงามอายุ ยี่สิบ ปีนะครับก็ไปเสียชีวิตอยู่บริเวณด้านหน้ารถนะครับแล้วก็คนที่รับบาดเจ็บนี่คือนายกิติศักดิ์ชื่นด้วง ถูกยิงเข้าที่หัวไหล่ซ้ายนายณัฐพลนำหน้ากองทัพถูกยิงที่กลางหลังสองคนที่เจ็บเนี่ยเป็นนักเรียนช่างกลปทุมวันนะ
อืมหืมอีกแล้ว
คนขับแท็กซี่เล่าให้ฟังบอกว่ารับทั้งสามคนนี้นะครับมาจากห้างโลตัสพระรามหนึ่ง จะไปส่งที่เดอะมอลล์บางกะปิ คือระหว่างที่นั่งมาในรถเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยดูเหมือนลุกลี้ลุกลนเหมือนหนีใครมา
อืม
แล้วก็บอกคนขับบอกว่า ช่วยเร่งเครื่องให้เร็วๆหน่อยนะฮะปรากฏพอมาถึงห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยรถมันติดไงก็จอดติดไฟแดงอยู่แล้ว มีรถจักรยานยนต์สองคันนะฮะ ตามมา
อืม
มีคนสี่คนที่อยู่ในรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันสวมหมวกกันน็อกทั้งหมดนะครับขับมาจอดอยู่ที่ริมฟุตบาทคนซ้อนท้ายเนี่ยเดินลงมาจ่อยิงที่รถแท็กซี่หลายนัดเลยฮะ
อืม
แล้วก็หลบหนีไปนะครับ เนี่ยฮะ ซึ่งคนที่รับบาดเจ็บที่เป็นนักศึกษาช่างกลปทุมวันเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับ ไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับ กลุ่มคู่อริแถวๆหน้าป้ายรถเมล์ ที่ห้างโลตัสพระรามหนึ่งแล้วก็หลบหนีขึ้นรถแท็กซี่ ก็เชื่อว่ากลุ่มนั้นแหละตามมายิง
อืม
อืมอืม